บีบตรงนี้ให้เมมันออกออก
บีบตรงนี้อุ้ยนี่ไงพองแล้วพองแล้ว
มันเริ่มจะพองแบบนี้
เห็นไหมมันพองแล้วเย็นๆด้วยมันพองแล้วเย็นๆด้วย
ดูตรงนี้มันจะเย็นๆลองจับดู
ทำไมน่ะ
ลองจับดูไม่ไม่ตรงนี้
ไว้
เนี่ยมันจะเริ่มพองแล้วลูกมันจะเริ่มพองแล้ว
ลองลองได้ยินแล้วมันจะมีเสียงลอง
เนี่ยลองบีบๆเนี่ย
บีบแรงได้ไหมคะ
ลอง
บีบแรงๆเลยบีบแรงเลยบีบเลยบีบได้ไหม บีบได้ไหม
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้
เสียงตรงนี้มันจะเย็นเย็น
นี่นะนี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะนี่
ตรงนี้มันจะเย็นเย็นตรงนี้มันจะเย็นเย็น
บีบปุ๊บ ปุ๊บ
แล้วมันจะมีเสียงเสียง แกมันจะมีเสียงเสียงนะ
อุ้ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มพองแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวน้ำปุ๊บเลยอ่ะ โอ้
ขึ้นมา ย่า ย่า จริง จริงจริงจริงเอ้ย เอาแน่ จริง จริง จริงจริงมาเล่นมาเอาแบบนี้มาเล่นหมุนหมุนแบบนี้แล้ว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 ก็วิ่งกันจับ
ชิง
โอเคแล้ว
เอ้ย
ชิง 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 ยาย เขาจะแปลงอยู่เขาจะแปลง เขาจะแปลงเขาอยู่ข้างหลังเขาจะอยู่ข้างหลัง
ชิง ชิงชิง
ชิงชิงชิง อย่าไปตรงนั้นตรงนั้นมันมีมด ชิงชิง ไปเตะ เดี๋ยวแม่พลังพลังน้ำแข็งชิง เดี๋ยวแม่จะโดน โอ้ทอดบีบนะบีบนะให้ถูกนายสอนบีบบีบให้หน่อยค่ะ
อ่ะทำยังไงบ้าง บีบให้โอท็อปด้วยนะอ่าโอท็อป
บีบให้ถอดหน่อยบีบให้หน่อยหนูบีบไม่ได้
อ่าโอเดี๋ยวทำให้โอท็อปดู
ชิงชิงชิง
โอเคเดี๋ยวบีบนะหนึ่งสองสามบาปจงมาเดี๋ยวนี้
ชิง
บาป อ่าไม่เห็นมาเลยบาปจงมาเดี๋ยวนี้
ย่า ไปลงมา ย่า ใช้เวลานานเด็ก